สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการเดี๋ยวพาไปแอ่วนะครับ เช่นเคยครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยวกันที่งาน Car and Coffee นะครับ การจัดงานรอบนี้เป็นการจัดงานเล็กๆนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 นะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่นิมมานนะครับ สถานที่การนัดพบก็คือซับเวย์นะครับ แล้วก็ร้านกาแฟ Wake Up นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปที่หน้าสถานที่นัดหมายนะครับ ผมจอดรถค่อนข้างไกลเพราะว่าที่จอดรถมันไม่มีนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของงาน Car and Coffee คือการนำรถนะครับสวยๆ หรือว่ารถที่เราอยากเอามาโชว์เฉยๆครับ เอามาพบปะกันครับ แต่เราจะไม่มีการแข่งขันนะครับ บนท้องถนนสาธารณะ เพราะว่ามันเป็นอันตราย แล้วก็มันสร้างความรำคาญแล้วก็ก่อกวนบุคคลรอบข้างด้วยนะครับ จะเป็นการจัดมีตติ้งพบปะกันเฉยๆนะครับ นี่นะครับ คันแรกที่เราเจอเลยนะครับ ก็จะเป็น Mazda 323 นะครับ หรือว่า Mazda Astina ของบ้านเรานะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟป๊อปอัพ 5 ประตูนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็เป็น Mitsubishi น่าจะโค้ดมาครับ แล้วก็ต่อไปนี้เป็น 3 ประตูเลยนะครับ บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยมืดครึ้มเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ รถที่ค่อนข้างจะหายากเหมือนกันนะครับ Mazda MX-5 นะครับ สำหรับงานนี้นะครับ เริ่มจัดตอน 8 โมงนะครับ แล้วก็การจอดสองข้างถนนนั้นก็จะจอดยาวไปเลยนะครับ สองฝั่งถนนเลยนะครับ ครับ หนึ่งในรถซิ่งของประเทศไทยนะครับ Nissan Cefiro A31 นะครับ นี่นะครับ วันนี้รถก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งรถขวัญใจวัยรุ่นนะครับ Honda Civic EG6 หรือว่า Honda Civic 3 ประตูของบ้านเรานะครับ ส่วนนี้นะครับ รถในรายการแข่งแรลลี่ของ Toyota นะครับ Toyota Celica GT3 นะครับ ค่อนข้างจะหาดูได้ยากเหมือนกันนะครับ รถคันนี้ ครับเดี๋ยวผมขอ ข้ามถนนไปก่อนนะครับ Suzuki Ciaz ครับ ต่อมาก็น่าจะเป็น Hyundai นะครับ แล้วก็รถขวัญใจยุค 90 อีก 1 คันนะครับ Toyota Corolla E92 นะครับ หรือ Toyota Doraemon นะครับ นี่เหมือนจะสุดสายของฝั่งนี้แล้วนะครับ มาที่ Benz นะครับ แล้วก็คันสุดท้ายของฝั่งนี้คือ Honda Civic EK นะครับ เป็นหรือ Civic ตาโตนั่นแหละ นี่ครับเรามาเจอกับ EK อีกแล้วนะครับ คันนี้ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับ ในหมู่รถซิ่งนี่ครับเป็น BM นะครับ E36 แล้วก็ BM E30 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2 ประตูนะครับ ทั้ง 2 คันมาพร้อมกับสีแดงเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับมาเจอกับคันนี้เลยครับ ของหายากเหมือนกันนะครับ Datsun KB 310 นะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ อยู่กับ Volkswagen นะครับ ส่วนนี้เลยครับ Honda EK Coupe นะครับ หรือว่า EK 2 ประตูนะครับ ก็เป็นรถขวัญใจวัยรุ่นเหมือนกันนะครับ คันนี้มากับสีดำนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งที่ผู้จัดงานอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาคือผู้จัดงานนะครับ นี่ครับคันนี้ครับ แต่งสปูลนะครับ EG6 นะครับ แล้วก็มากับ Civic นะครับ น่าจะเป็น ES มั้งครับ อันนี้ผมก็ไม่แม่นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับเราก็เดินกันมาต่อเลยครับนี่ครับเรามาเจอ BM E30 อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้มากับสีดำนะครับล้อ BBS นะครับ นี่ก็เป็น E36 เหมือนกันนะครับ นี่ครับเราเข้ามาในซอยนะครับเราเจอ EK คันสีน้ำเงินนะครับอีกคันนึงครับแต่งเรียบๆครับ แล้วก็น่าจะเป็น Mitsubishi Evo นะครับ แล้วก็ต่อด้วย Toyota TX นะครับหรือว่า KE 70นะครับ เนี่ยนะครับคือ Volks คันเมื่อกี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้คือเขาย้ายจากตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นขาวแดงมันห้ามจอดนะครับเขาเลยมาจอดในซอยนี้นะครับ รถขวัญใจวัยรุ่น 90 นะครับ EG นะครับ ส่วนคันนี้นะครับเป็น EG นะครับแต่งสไตล์ เมกานะครับหรือที่เขาเรียกว่าสไตล์ฟลัดนะครับ มากับสีแดงแล้วก็ หางหลังใหญ่ๆเลยนะครับ ให้แล้วก็ล้อก็จะแบะออกนิดนึงนะครับ นี่เลยครับ ครับเรามาอยู่ กันอีกฝั่งนึงครับนี่เป็น BM อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ารุ่นอะไรนะครับแต่เป็นตัวเก่านะครับ ค่อนข้างที่จะหาดูได้ยากนะครับสภาพแบบนี้ในสมัยนี้ ก็มีรถมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับตอนนี้ งาน Car and Coffee นี้ไม่ได้จัดมา ประมาณ1ปีแล้วนะครับ นี่ครับ หายากกว่าคันเมื่อกี้ครับนี่ผมไม่รู้นะครับว่ารุ่นอะไรแต่ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นรถสะสมที่ หายากพอสมควรนะครับทั้งเรื่องอะไหล่แล้วก็เรื่องของตัวรถด้วยนะครับ แต่ถือว่าสวยมากครับ ครับคันนี้ใหม่คันนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นดัตสันนะครับสแตนซ่านะครับ ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ มากับสีขาวเลยนะครับ แล้วก็ Toyota นะครับ คันนี้มากับล้อ BBS นะครับ นี่ครับ EK9 ครับตัวนี้เป็นแบบ 3 ประตูนะครับ ส่วนฝั่งนู้นเป็นรถที่มาจอดใหม่นะครับ ก็จะเป็น Volkswagen สีเหลือง 2 คันอยู่ฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ Subaru ครับ Impreza นะครับ 2 คันครับ สวยๆเลยนะครับ Subaru นี่เป็นรถเก๋งขับ 4 นะครับ เป็นตัวแรลลี่เหมือนกันครับ นี่ครับคันนี้เป็น STI ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เราก็มาเจอ Volkswagen อีกคันหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นรถของ Hammer นะครับ นี่เป็น Volkswagen คันสีเหลืองที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ มากัน 2 คันนะครับ มีสีเหลืองเข้มกับสีเหลืองอ่อนนะครับ ผมได้เดินกลับมาที่หน้างานนะครับ มาเจอกับ Honda Monkey นะครับ เป็นรถตำนานหนึ่งของ Honda เหมือนกันนะครับ เป็นรถขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แล้วก็เป็นรถที่น่าสะสมนะครับ นี่เลยครับ นี่นะครับงานก็จะเริ่มทยอยกันกลับแล้วนะครับ มิตซูบิชิคันเมื่อกี้นะครับ เป็นรถของฝรั่งนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็เริ่มกลับกันแล้วนะครับ งาน Coffee Open นะครับ ครับสำหรับใครชอบคลิปผมวันนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสำหรับวันนี้ Car and Coffee กับเดี๋ยวพาไปแอ่วนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ